สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิป ชุดวิชา แปดหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ ปรัชญาการเมืองนะครับ เรากำลังอยู่ในหน่วยที่สี่นะครับคือปรัชญาปรัชญาการเมืองกรีกโบราณแล้วก็ปรัชญาการเมืองคลาสสิกนะครับ ก็เราอยู่ในเรื่องที่ สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เรื่องความรู้ในรูปแบบเทพปกรณัมนะครับ ในตอนที่สองนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะกล่าวถึงกวีคนที่สำคัญก็คือเฮเสียดนะครับ แต่ก่อนที่เราจะกล่าวถึงกวีเฮเสียดเนี่ย เราจะไป ต่อกับกวีโฮเมอร์นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับ เรามาเข้าสู่ประเด็นเรื่องมหากาพย์อีเลียดแล้วก็โอดิสซีนะครับนะซึ่งมหากาพย์อีเลียดแล้วก็โอดิสซีเนี่ยก็คือแต่งโดยกวีโฮเมอร์นะครับ ซึ่งเรามองว่าเป็นปัญญากวีนะครับคือ poetic wisdom นะครับนะในฐานะความรู้ของมวลชนเรียกว่า popular wisdom นะครับ ซึ่งหมายความถึงความรู้ที่เข้าถึงผู้คนส่วนใหญ่ในชุมชนการเมืองนะครับ ขออนุญาตนะครับ ครับเราก็จะมากล่าวถึงเรื่อง poetic wisdom นะครับ ซึ่งเป็นความรู้ที่เข้าถึงผู้คนส่วนใหญ่นะครับในชุมชนการเมืองนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นครูของมวลชนนะครับ ซึ่งจะแตกต่างไปจากความรู้ของนักปรัชญา ซึ่งจะเข้าถึงได้ยากกว่านะครับ โดยเป้าหมายของกวีนิพนธ์เนี่ยซึ่งเขียนเรื่อง อีเลียดแล้วก็โอดิสซีเนี่ยก็คือทำให้ผู้รับเนี่ยเกิดอารมณ์ปลุกเร้าความรู้สึกนะครับ ซึ่งแตกต่างไปจากการอ่านปรัชญาทั่วไปนะครับ ซึ่งการอ่านปรัชญาทั่วไปเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล ต้องมีระบบตรรกะที่มีความยากต้องอาศัยความมีระเบียบวินัยในการเรียนรู้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยทำให้ผู้รับส่วนใหญ่เข้าถึงคุณค่าและก็ความหมายปรัชญาได้ค่อนข้างยากครับ ทีนี้เพลโตเนี่ยซึ่งเป็นนักปรัชญาเนี่ยก็ไม่ชอบกวีนะครับคือไม่ต้อนรับกวี แล้วก็ไม่ต้องการให้กวีเนี่ยมาอยู่ในนครรัฐตามแบบของเพลโตเนื่องจากอะไรก็คือการเรียนรู้และการเกิดการเลียนแบบการกระทำเนี่ยที่ไม่เหมาะสมของเหล่าเทพเจ้านะครับ แล้วก็เพลโตเนี่ยมีจุดยืนแบบอภิชนนะครับอภิชนก็คือเป็นเป็นผู้นำนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็จะลำเอียงในความรู้ที่สงวนแล้วก็จำกัดไว้สำหรับชนชั้นสูงเท่านั้นก็คือความรู้ที่อยู่กับชนชั้นสูงก็ไม่ควรอยู่กับชนชั้นล่างนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ความรู้ที่กระจายไปยังมวลชนเนี่ยก็จะไม่ใช่ความรู้ในสายตาของเพลโตครับเพราะนั้นเนี่ยความรู้ที่อยู่บนพื้นฐานที่แตกต่างกันและกลุ่มเสพผู้ที่ไม่เหมือนกันเนี่ยก็จะทำให้เกิดวิวาทะก็คือข้อโต้แย้งระหว่างกวีกับนักปรัชญานะครับเพลโตเนี่ยในบทสนทนา The Republic เนี่ยเสนอให้ผู้ครองเนี่ยขับไล่กวีออกไปนะครับแล้วก็ห้ามผู้คนเนี่ยเสพผลงานของโฮเมอร์นะครับปัญญากวีเนี่ยเล่นกับความรู้สึกของผู้เสพนะครับให้ภาพชีวิตจริงซึ่งจะมีการสอดแทรกคติธรรมคำสอนและก็จริยธรรมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญญากวีเนี่ยก็เลยทำในสิ่งที่นักปรัชญาเนี่ยทำไม่ได้เช่นการนำเสนอแบบเสียดสีเหล่าเทพเจ้าเพื่อแสดงว่าเหล่าเทพเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากมนุษย์ทั่วไปนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะของเทพเจ้ากรีกที่โฮเมอร์นำเสนอนะครับลักษณะของเทพเจ้าเนี่ยที่โฮเมอร์นำเสนอเนี่ยก็คือเป็นการใช้อารมณ์อคติแล้วก็มีเล่ห์เหลี่ยมนะครับเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเหล่าเทพเจ้าก็มีความริษยานะครับมีความทะเลาะวิวาทระหว่างเทพเจ้าด้วยกันนะครับแล้วก็มนุษย์เนี่ยก็ถูกกลั่นแกล้งจากเหล่าเทพเจ้าด้วยนะครับ เทพเจ้ากรีกเนี่ยใช้มนุษย์เนี่ยเป็นเพื่อความบันเทิงนะครับก็คือมองมนุษย์เนี่ยเป็นหุ่นเชิดของเทพเจ้านะครับลองจินุสซึ่งเป็นกวีกรีกเนี่ยยกย่องโฮเมอร์ว่าทำให้เทพเจ้าเนี่ยกลายเป็นมนุษย์แล้วก็ทำให้มนุษย์เนี่ยกลายเป็นเทพเจ้าครับ ดู ก็อันนี้เป็นลองจินุสนะครับก็เป็นกวีกรีกนะครับคือยกย่องโฮเมอร์ว่าทำให้เทพเจ้าเนี่ยกลายเป็นมนุษย์แล้วก็มนุษย์เนี่ยกลายเป็นเทพเจ้าครับ ก็ มนุษย์เนี่ยมีความท้าทายต่อเทพเจ้านะครับก็ต้องการปลดแอกจากเทพเจ้านะครับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้าเนี่ยก็คือเป็นการพึ่งพาการเอาอกเอาใจการให้กำลังเรียกว่า sacrifice นะครับ เพราะฉะนั้นเทพเจ้าเนี่ยก็คือเป็นผู้มีอำนาจนะครับแต่เทพเจ้าเนี่ยไม่ได้เป็นแบบอย่างความดีความชั่วคือเทพเจ้าไม่ได้เป็น เป็นคนดีโดยสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นฐานคติของชาวกรีกที่มีต่อเทพเจ้าก็คือเป็นอำนาจที่พึ่งพาได้สัมผัสได้ให้คุณให้โทษแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวกรีกในช่วงนี้ก็คือเป็นมนุษย์ที่อยู่กับเหตุการณ์และก็เรื่องราวที่ต้องเผชิญก็คือ here and now นะครับ ทีนี้เรามากวีคนที่สองนะครับกวีคนแรกเรากล่าวจบไปแล้วคือโฮเมอร์นะครับแล้วก็กวีคนที่สองคือเฮเสียดนะครับนะ บทละครของเฮเสียดเนี่ยจะเป็นบทสะท้อน เสียงเรียกร้องของชาวบ้านนะครับก็เปรียบเทียบก่อนนะครับมหากาพย์ของอีเลียดและก็โอดิสซีของโฮเมอร์เนี่ยเป็นเรื่องราวของคุณธรรมของชนชั้นสูงเรียกว่า aristocrat virtue นะครับนะแล้วก็เป็นคุณธรรมของนักรบแต่ของเฮเสียดเนี่ยนะครับ เฮเสียดหน้าตาเป็นยังไงอ่าดู หน้าตาแบบนี้นะครับงานเขียนที่สำคัญของเฮเสียดเลยที่ต้องรู้จักก็คือ Work and Days นะครับลองดูภาพ Work and Day นะก็เป็นภาพแบบแนวกสิกรรมนะมีม้ามีการปลูกอ่าปลูกข้าวปลูกไถนาอะไรพวกนี้นะก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเฮเสียดเนี่ยจะสะท้อนถึงชีวิตประจำวันของเกษตรกรครับเพราะนั้นชีวิตต้องขึ้นกับวัฏจักรของฤดูกาลนะครับมีการเรียกร้องผ่านข้อตกลงเรื่องความยุติธรรมแล้วก็การเรียกร้องเพื่อความเท่าเทียมนะครับมีการปฏิบัติเพื่อไม่ให้ตนเองเนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบจากบุคคลผู้ที่อยู่สูงกว่านะครับบริบทสังคมของเฮเสียดเนี่ยชุมชนกรีกในขณะนั้นเป็นเศรษฐกิจฟื้นตัวเกิดการค้าขายนะครับมีดินแดนที่อยู่ภายใต้การปกครองดินแดนที่อยู่ภายใต้การปกครองเนี่ยเราเรียกว่าอาณานิคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ผู้คนเนี่ยเริ่มเกิดสำนึกก็คือผู้คนชั้นล่างเนี่ยเริ่มเกิดสำนึกแล้วก็มีอิสระทางความคิดแล้วก็สามารถต่อรองได้กับชนชั้นสูงเนี่ยได้มากขึ้นนะครับพัฒนาการในช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่กรีกเนี่ยเริ่มติดต่อการค้ากับชาวโฟนิเซียนนะครับทำให้รับตัวอักษรเข้ามาพอมีตัวอักษรปุ๊บก็เป็นที่เป็นตัวผ่านในการเผยแพร่ความรู้ใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าถึงความรู้ได้ง่ายเพราะนั้นความรู้ก็เลยไม่ถูกจำกัดหรือถูกสงวนไว้กับชนชั้นสูงอีกต่อไปนะครับทีนี้เป้าหมายของเฮเสียดนะครับนะการแต่งโคลงกลอนของเฮเสียดเนี่ยก็คือเพื่อเป็นกระบอกเสียงเนี่ยสะท้อนไปยังพี่ชายซึ่งเป็นผู้ปกครองแล้วก็ผู้ปกครองนะครับให้ใช้อำนาจและรักษาไว้ซึ่งความยุติธรรมในขณะที่งานของโฮเมอร์นะครับซึ่งอยู่ในคลิปแรกเนาะไม่มีการเรียกร้องเรื่องความยุติธรรมก็คือ Clear for Justice นะครับจากผู้ปกครองของเทพเจ้าในรูปของแบบของเทวายุติธรรมเรียกว่า Divine Justice นะครับ ความสำคัญของกวีเฮเสียดนะครับก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของศิลปวิทยาการของความรู้ของกรีกโบราณนะครับก็จะเล่าเรื่องราวของการกำเนิดโลกพื้นดินนะครับเรียกว่าเจียนะครับเจียนะครับก็สวรรค์ heaven นรกเฮเดสนะครับแล้วก็เทพเจ้านะครับเฮเสียดเนี่ยแบ่งเทพเจ้าเป็นสองรุ่นก็คือรุ่นไททันกับรุ่นลูกนะครับรุ่นไททันนะครับก็คือ primordial อ่า deities นะครับซึ่งเป็นเทพปฐมก็คือปฐมเทพแล้วก็เป็นบรรณาการนะครับก็ในที่นี้ก็เทพเทพไททันสูงสุดก็คือเทพโครโนสนะครับดูรูปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทพโครโนสนะครับส่วนเทพแห่งโอลิมปัสเนี่ยจะเป็นรุ่นลูกนะครับนะก็แล้วก็มีเทพเจ้าสิบเอ็ดองค์นะครับซึ่งกำเนิดมาจากเทพแห่งพื้นดินนะครับเรียกว่าไจเอีย Earth นะครับแล้วก็เทพเจ้าแห่งท้องฟ้าเรียกว่ายูเรนัสหรือ sky นะครับต่อมารุ่นลูกเนี่ยก็จะมีเทพเจ้าแห่งโอลิมปัสนะครับดูอีกทีโอลิมปัสก็หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เทพรุ่นลูกเนี่ยไม่พอใจพฤติกรรมของเทพโครโนสนะครับก็กระทำการวางแผนยึดอำนาจเรียกว่า Titanomachy นะครับเป็นการตัดอวัยวะเพศของโครโนสนะครับโอ้น่ากลัวมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือจากเทพบีดอนซุสนะครับเป็นผู้ลงมือแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากเทพมารดาไกอานะครับเทพบีดอนซุสเนี่ยเป็นผู้นำที่มาปลดปล่อยเทพโอลิมปัสนะครับจากการใช้อำนาจของ เทพรุ่นไททันเทพรุ่นไททันก็เป็นเทพรุ่นแรกนะครับก็จะประมาณ ทีนี้ความสัมพันธ์ของ ทีโอโกนีทีโอโกนีแปลว่าเทวาวิทยานะครับก็คือเป็นเรื่องราวของวงศาคณาญาติของเทพเจ้าผู้ปกครองยุคแรกนะครับทีนี้ดูรูปอีกนิดนึงนะอันนี้ก็จะเป็นแบบถ้าใครสนใจนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเทพเจ้ากรีกสิบสองกรีกนะมีอพอลโลเอเรสนะครับอาริสนะครับซีอุส อาร์ทิมิสนะครับไดโอนิซัสนะเฮอร์มิสนะครับเฮฟเฮฟาเซสตุสนะครับเอทีนาโพไซดอนนะครับ ดีเมเทอร์นะครับเฮราแล้วก็อัลโฟรไดต์นะครับนะก็ประมาณนี้ใครสนใจลองไป ศึกษาเพิ่มเติมนะครับเพราะนั้นเนี่ยความสำคัญของทีโอโกนีคือเทววิทยาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวของวงศาคณาญาติของเทพเจ้าในผู้ปกครองยุคแรกนะครับเป็นความรู้เทพปกรณัมก็คือ mythology เนี่ยในขั้นตอนเริ่มแรกของการพัฒนาความรู้ของกรีกโบราณนะครับพัฒนาการของความรู้ของกรีกโบราณเนี่ยก็คือเป็นความรู้เริ่มมาก่อนก็คือเป็นความรู้เทพปกรณัมก็คืออยู่ในเรื่องที่ สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับแล้วก็ต่อมาได้เป็นความรู้โลกทางกายภาพก็คือ สี่จุดหนึ่งจุดสอง แล้วก็ไปเรื่อยเลยนะเป็นความรู้ทางประวัติศาสตร์และถึงจะเข้าความรู้ทางปรัชญาการเมืองนะครับเฮเสียดเนี่ยลงรายละเอียดเหล่าเทพเจ้ากรีกเนี่ยมากกว่าของโฮเมอร์นะครับเทพปกรณัมเนี่ยส่งผ่านความรู้อย่างโซเครติสเพโตรอริสโตเติลโดยอยู่ในขั้นตอนของการอธิบายเชิงเหตุผลเรียกว่า logos นะครับแล้วก็ความคิดเชิงปรัชญา เชิงอภิปรัชญาเรียกว่า metaphysics เนี่ยก็คือจะมาหักล้าง ความรู้เชิงเทพปกรณัมนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของเทววิทยาคือ theogony นะครับมีลักษณะอะไรบ้างก็คือจะกล่าวถึงกำเนิดจักรวาลเรียกว่า cosmogony นะครับของกรีกโบราณแล้วก็กำเนิดเทวาก็คือเป็นอำนาจปกครองระหว่างเทพเจ้าแต่ละรุ่นนะครับรุ่นก่อนหน้าเนี่ยมีความวุ่นวายว่างเปล่าเรียกว่า chaos นะครับก็คือเป็น void of emptiness นะครับ มีห้าเผ่าพันธุ์มนุษย์เรียกว่า myth of races ก็คือมีทองคำเงินทองสำริดวีรบุรุษเหล็กอีกรอบนะทองคำเงินทองสำริดวีรบุรุษเหล็กนะทองเผ่าพันธุ์ทองคำว่า golden age เงินคือ silver age ทองสำริดคือ bronze age วีรบุรุษเหล็กก็คือ iron age นะครับนะก็จะประมาณนี้นะแล้วก็เป็นแนวคิดที่ส่งผ่านมายังเพลโตโอวิดแล้วก็พระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับเพลโตเนี่ยก็คือส่งมายังงานเอ่อ The Republic นะครับก็คืออุปมาเผ่าพันธุ์เพื่อใช้เปรียบเทียบความเสื่อมนะของระบอบการปกครองเนี่ยจากน้อยไปมากก็คือราชาธิปไตยพลาธิปไตยอภิชนาธิปไตยคณาธิปไตยประชาธิปไตยแล้วก็ทรราชนะครับโอวิดนะครับมีชีวิตอยู่ในช่วงคริสตศักราชที่หนึ่งนะครับก็ Metamorphoses นะครับก็คือในงานเขียนชิ้นนี้ก็คือ Metamorphoses เนี่ยโอวิดแบ่งมนุษย์เป็นสี่ยุคนะครับของเฮเสียก็คือทองคำเงินทองสำริดเหล็กนะครับแต่ว่าเหมือนมันจะขาดไปอันหนึ่งก็คือวีรบุรุษนะครับนะทีนี้พระคริสตธรรมคัมภีร์ก็คือไบเบิลเนี่ยก็คืออยู่ในภาคพันธสัญญาเดิมเรียกว่า Old Testament นะครับอยู่ในพระธรรมปฐมกาลเรียกว่า Genesis นะครับก็จะกล่าวเรื่องสวนเอเดนสวนเอเดนเราคุยกันแล้วในหน่วยที่สามมีอดัมและอีฟนะครับมีบาปดั้งเดิมคือ Original Sin นะครับมีการลงโทษนะครับซึ่งเนื้อหาส่วนนี้จะคล้ายของเฮเสียดนะครับ เพราะฉะนั้นในอิทธิพลของเฮเสียดเนี่ยก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้มนุษย์ยุคปัจจุบันเนี่ยย้อนเปรียบเทียบกับยุคอดีตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดการย้อนหวนรำลึกเรียกว่า nostalgia หรือ nostalgic นะครับไปยังถึงยุคอดีตที่อยู่อย่างสงบนะครับยุค Golden Age เนี่ยเป็นยุคที่มนุษย์ปราศจากปัญหานะครับความขัดแย้งที่ทำให้มนุษย์เนี่ยเกิดความทุกข์เนี่ยออกมาเป็นการสร้างสังคมใหม่ก็มีการอ้างอิงกับสังคมอดีตไกลโพ้นนะครับก็เป็นสังคมที่เรียกว่าเป็นสังคมแห่งอุดมคติเรียกว่ายูโทเปียนะครับ ทีนี้เราลองเปรียบเทียบกวีเฮเสียนะครับแนวคิดที่แตกต่างไปจากกวีโฮเมอร์นะครับเป้าหมายของกวีเฮเสียเนี่ยเป็นตัวกลางในการส่งผ่านความคิดนะครับความต้องการในการแสดงออกถึงความคิดความต้องการส่วนตัวในมุมต่างๆของผู้เขียนนะครับงานของเฮเสียเนี่ยจะสะท้อนถึงความยุติธรรมในรูปแบบต่างๆนะครับก็รูปแบบที่หนึ่งคือเทวายุติธรรมรูปแบบที่สองคือความยุติธรรมที่เป็นไปตามครรลองของธรรมชาติแล้วก็รูปแบบที่สามคือความยุติธรรมภายใต้การปฏิบัติตามแบบแผนจารีตประเพณีแล้วก็กฎหมายนะครับ ความยุติธรรมตามงานของเฮเซียเนี่ยเป็นเค้าลางของกฎในยุคต่อมาก็คือเป็นกฎธรรมชาติเรียกว่า natural law แล้วก็กฎแห่งธรรมชาติเรียกว่า divine law แล้วก็กฎที่ผู้ปกครองแล้วก็สมาชิกสังคมการเมืองร่วมกันบัญญัติขึ้นเป็นกฎหมายบ้านเมืองนะครับเรียกว่า positive law หรือว่า civil law นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเฮเสียดเนี่ยถือว่าเป็นนักคิดทางสังคมการเมืองของคนยุคแรกๆนะที่ให้ความสำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์นะครับโดยมีประเด็นหลักก็คือคุณธรรมความยุติธรรมประวัติศาสตร์นะครับสังคมการเมืองแล้วก็การปฏิบัติตัวเชิงหยิ่งยโสเรียกว่า hubris นะครับทีนี้มางานเขียนสำคัญของเฮเสียดนะครับก็คือ Works and Days ซึ่งเป็นงานที่บ่งบอกถึงชีวิตเกษตรกรนะครับประเด็นสำคัญที่เฮเสียดนำมาใช้นำมาใส่ในงาน Work and Days นะครับก็คือเริ่มต้นด้วยกำเนิดอันสูงส่งก็คือเคยอยู่ในสมัยที่ดีประมาณว่ามีชีวิตเป็นเทพเจ้าต่อมาเนี่ยสังคมก็เสื่อมลงไปนะครับผ่านยุคเผ่าพันธุ์ต่างๆนะครับยุคสมัยของเฮเสียดเนี่ยเป็นบันทึกของเรื่องราวในยุคนั้นแล้วก็มีความต่อเนื่องมาจนถึงมนุษย์ปัจจุบันนะครับ Work and Day สื่อถึงอะไร Work and Day ก็คือเป้าหมายก็คือเพื่อแนะนำและสั่งสอนชีวิตความเป็นอยู่การมีชีวิตที่ดีของผู้คนที่มีพื้นฐานอยู่บนการทำเกษตรกรรมนะครับผ่านการแข่งขันกับเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ความขยันหมั่นเพียรในการทำงานแล้วก็คุณธรรมที่ผ่านการทำงานแล้วก็เทวายุติธรรมนะก็คือเทวายุติธรรมก็คือเป็นความยุติธรรมที่เกิดจากเทพนะครับที่คอยเฝ้าดูและกำกับพฤติกรรมของสมาชิกชุมชนการเมืองนะครับก็เราจบเรื่องที่ สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งมีสองคลิปนะครับซึ่งเป็นความรู้เชิงเทพปกรณัมนะครับคลิปต่อไปเราจะมากล่าวถึงความรู้ในเชิงเหตุผลและทฤษฎีก็คือโลกอสโลจอสนะครับนะซึ่งก็จะเป็นแนวความรู้ก่อนยุคโซเครติสเพลโตแล้วก็อริสโตเติลนะครับก็ลองอ่านในเอกสารการสอนเพิ่มเติมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ